นับย้อนไปแต่การที่พระองคุลีมาลบวชมาแล้วเกือบ 25 ปี เป็นสมัยที่พระเจ้าปเสนทิทรงครองราชสมบัติได้ไม่นานนัก ปุโรหิตผู้หนึ่งของพระเจ้าปเสนทินั้น มีภรรยานามว่ามันตานีพามณี นางตั้งครรภ์ได้ถ้วนทศมาสแล้วก็คลอดบุตรในราตรีกาล เวลาที่ทารกนั้นคลอด ดวงจันทร์กำลังโคจรผ่านกลุ่มดาวโจรไปตามจักรราศี อาวุธต่างๆในพระนครเนี่ยมีประกายแสงโพลงขึ้น แม้มงคลกุลตาวุธ คือพระแสงทวน และพระแสงดาบของพระราชา ซึ่งวางอยู่ใกล้ที่พระบรรทม ก็เปล่งประกายแสงขึ้นด้วยเช่นกัน พราหมณ์ปุโรหิตออกมายืนอยู่กลางแจ้ง มองดูดาวฤกษ์ก็ทราบว่า บุตรของตนนั้นเนี่ยเกิดในฤกษ์ดาวโจร จึงไปเฝ้าพระเจ้าปเสนทิโกศลในวันรุ่งขึ้น กราบทูลว่า เทวะ เมื่อคืนนี้พระองค์บรรทมเป็นสุขดอกหรือพระเจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าจักนอนเป็นสุขได้อย่างไร ในเมื่อมังคลาวุธเป็นประกายแสงขึ้น อันตรายแห่งราชสมบัติ หรือไม่ก็ชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งคงจะมีเป็นแน่ อย่ากลัวเลยพระยาค่ะ อาวุธที่โพลงแสงขึ้นนั้น ก็ด้วยอานุภาพแห่งบุตรที่เกิดใหม่แห่งข้าพระองค์เท่านั้น หามีเหตุอื่นไม่ เด็กนั้นจักเป็นอะไรในอนาคตทราบไหมท่านอาจารย์ เป็นโจรพะยะค่ะ โจรธรรมดาหรือโจรราชสมบัติ เมื่อปุโรหิตกราบทูลว่าเป็นโจรธรรมดา และหวังจะรักษาพระหฤทัยของพระราชา จึงกราบทูลต่อไปว่า เทวะ พระองค์จะทรงโปรดให้ฆ่าเด็กนั่นเสียก็ได้ ท่านอาจารย์ เพียงโจรธรรมดาจะเป็นไรไป มันก็ไม่ผิดอะไรกับรวงข้าวสาลีเพียงรวงเดียวในนาตั้งพันกลีบ เลี้ยงมันไว้เถิด เมื่อถึงคราวตั้งชื่อบุตร ปุโรหิตปรารภความที่อาวุธโพลงแสงขึ้นในเวลาเด็กนั้นเกิด แต่ก็ไม่ได้ทำอันตรายแก่ผู้ใด จึงให้ชื่อว่าอหิงสกะ แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน เมื่ออหิงสกะเติบโตขึ้น บิดาก็ส่งให้ไปศึกษายังเมืองตักกศิลา ด้วยถือคติโบราณที่ว่า ไม่มีลูกหนึ่ง ลูกตายหนึ่ง ลูกโง่หนึ่ง สองข้อข้างต้นดีกว่า ข้อหลังไม่ดีเลย เพราะสองข้อข้างต้นทำให้ทุกข์ในคราวเดียว แต่ข้อหลังทำให้ทุกข์ตลอดชีวิต บิดาชื่อว่าเป็นผู้จองเวร มารดาชื่อว่าเป็นศัตรู เพราะไม่ให้บุตรของตนศึกษา บุตรนั้นย่อมสิ้นสง่าในที่ประชุม เหมือนนกกระยางอยู่ท่ามกลางฝูงหงส์ฉะนั้น เมืองตักกศิลาตั้งอยู่ทางเหนือสุดแห่งดินแดนภารตวรรษ เป็นเมืองชุมนุมแห่งนักปราชญ์ชั้นผู้ใหญ่ เป็นเมืองแห่งวิชาความรู้ ใครจะต้องการศึกษาศิลปศาสตร์ชนิดใดเนี่ยก็เลือกศึกษาได้ตามประสงค์ พระราชาอำมาตย์ราชปุโรหิต เศรษฐีคฤหบดีในแคว้นต่างๆ แม้นไกลเท่าไกล ก็ได้ส่งบุตรของตนมาศึกษาที่เมืองนี้โดยมาก วิธีเข้าศึกษานั้นเนี่ยก็มีอยู่สองอย่างก็คือ เสียค่าธรรมเนียมแก่อาจารย์อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งไม่เสียค่าธรรมเนียม แต่ก็ต้องทำงานให้ตามแต่อาจารย์จะใช้ มีหุงหาอาหารตักน้ำตัดฟืนและนวดฟั่นเป็นต้น อหิงสกะได้เข้าศึกษาในสำนักท่านทิสาปาโมกผู้หนึ่ง ด้วยวิธีหลัง คือทำงานให้แทนเสียค่าธรรมเนียม ได้ตั้งใจปฏิบัติอาจารย์เป็นอย่างยิ่ง ในทางการงาน ก็ขยันขันแข็ง และคอยหมั่นรับใช้ ในทางความประพฤติก็เรียบร้อย เจรจาก็อ่อนหวาน นับว่าเด่นกว่ามานพอื่นๆ จึงเป็นที่รักใคร่ของอาจารย์มาก ศิษย์ทั้งหลายเห็นว่าตั้งแต่อหิงสกะมานพเนี่ยมาอยู่ก็ทำให้พวกตนด้อยลงไป จึงปรึกษาหาวิธีกำจัด ครั้นจะกล่าวว่าอหิงสกะมานพสามปัญญา ก็ปรากฏว่า อหิงสกะมานพเนี่ยมีปัญญายอดเยี่ยมผู้หนึ่ง หรือจะกล่าวว่าไม่ใส่ใจในหน้าที่ ก็ไม่มีหน้าที่ใดที่บกพร่องเลย มีแต่เรียบร้อยดี และนอกจากนั้นต่างจะหาว่ามีชาติชั่ว คือเป็นลูกผสมวรรณะ ซึ่งถือกันในครั้งนั้นว่าเป็นคนจัณฑาล อหิงสกะมานพก็เป็นอุภโตสุชาติ เกิดดีแล้วโดยมารดาบิดาทั้งสองฝ่ายเป็นพราหมณ์วรรณะด้วยกัน มานพเหล่านั้นตรองหาวิธีเป็นอันมากที่จะกำจัดอหิงสกะให้จงได้ ต่อมาก็คิดอุบายได้อย่างหนึ่ง จึงแบ่งกันออกเป็น3พวก พวกแรกเนี่ยก็ไปบอกอาจารย์ว่า ได้ข่าวว่าอหิงสกะมานพคิดจะประทุษร้ายอาจารย์ ครั้นถูกอาจารย์ดุตะเพิดก็หลีกไป พวกที่สองก็กล่าวเช่นนั้นอีก อาจารย์ก็ไม่เชื่อ จนกระทั่งพวกที่สาม มากล่าวเช่นนั้นแล้วพูดเสริมต่อไปว่า ท่านอาจารย์ไม่เชื่อพวกผมก็จงพิจารณารู้เอาเองเถิด อาจารย์มีความหวาดระแวงและเชื่อว่าเป็นความจริง เพราะศิษย์ที่มาบอกหลายพวกด้วยกันคงไม่ได้บอกด้วยความประสงค์ร้ายเป็นแน่ จึงตกลงปรงใจจะฆ่าอหิงสกะมานพเสีย แต่ก็มาฉุกคิดว่า ถ้าเราเองเนี่ยฆ่า ใครๆก็จะเล่าลือกันไปว่า อาจารย์ทิสาปาโมกโกรธมานพที่มาเรียนวิชาศิลปะในสำนักของตนก็ฆ่าทิ้งเสีย เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยต่อไปคงไม่มีใครประสงค์จะมาเรียน ลาภสักการะของเราก็จะเสื่อมไป อย่าเลย เราจะวานมือคนอื่นเถิด จะลวงว่า ก่อนที่วิชาสำเร็จ เจ้าจะต้องฆ่าคนให้ได้1,000 คน เพื่อเป็นเครื่องประกอบวิชา เมื่ออหิงสกะมานพเที่ยวฆ่าใครต่อใครจนกว่าจะครบพันเช่นนี้ คงมีใครสักคนหนึ่งที่ลุกขึ้นต่อสู้ และฆ่าอหิงสกะมานพเสียได้ ครั้นอาจารย์คิดเช่นนั้น ก็ไปบอกแก่อหิงสกะมานพตามอุบายของตน อหิงสกะตอบว่า ท่านอาจารย์ ตระกูลของผมถือไม่เบียดเบียนผู้อื่น ผมจะทำได้อย่างไร เจ้าไม่ทำแล้วไฉนศิลปะของเจ้าจะให้ผลเรา ศิลปะที่ปราศจากเครื่องประกอบนั้นน่ะจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย เมื่อได้ฟังดังนั้น อหิงสกะมานพผู้เชื่อมั่นในคำอาจารย์ ก็ตัดสินใจเด็ดขาดว่า จะต้องออกเที่ยวฆ่ามนุษย์ให้ครบ1,000 คน จึงเตรียมแต่งตัวรัดกุมรวบรวมอาวุธ5 ชนิด ผูกสอดบ้าง ถือด้วยมือบ้าง มากราบลาอาจารย์แล้วเข้าสู่ดง คอยอยู่ปากทางที่จะเข้าไปในดงบ้าง กลางดงบ้าง ปากทางที่จะออกจากดงบ้าง เมื่อพบใครก็ฆ่าไม่เว้น ครั้นฆ่าแล้วเนี่ยก็หาได้ยึดผ้านุ่งผ้าห่มไว้เป็นเครื่องนับจำนวนไม่ คงนับแต่ในใจว่า1 2ดังนี้เป็นต้น ซึ่งในที่สุดก็ลืม แม้อหิงสกะมานพจะเป็นผู้มีสติปัญญาและความจำดีโดยปกติ แต่เมื่อมาฆ่ามนุษย์มากๆเข้าเนี่ย ก็ทำให้ฟั่นเฟือนเลือนหลงไป ไม่สามารถกำหนดจำนวนได้ด้วยการนับในใจ จึงต้องตัดนิ้วของผู้ที่ถูกฆ่าไว้สำหรับนับรวมกองไว้ในที่แห่งหนึ่ง นิ้วเหล่านั้นเนี่ยก็เผอิญหายไปเสีย ในที่สุดเนี่ยก็ต้องร้อยนิ้วไว้เป็นพวงมาลัยนำติดตัวไป เพราะเหตุนี้ ตั้งแต่นั้นมา อหิงสกะมานพเนี่ยก็มีชื่อใหม่ว่า องคุลีมาล ผู้มีนิ้วมือเป็นพวงมาลัย องคุลีมาลยึดป่าเป็นบ้าน จากที่นี้ไปที่นั้นจนทั่วป่า คนที่เคยตัดฟืนพากันเข็ดขยาดไม่กล้าเข้าป่า เมื่อองคุลีมาลไม่ค่อยพบใครในป่า เวลากลางคืนเนี่ยก็จะออกจากป่าเข้ามาสู่หมู่บ้าน ใช้เท้ากระแทกใช้อาวุธทำลายประตูให้พัง แล้วเข้าไล่ฆ่ามนุษย์ซึ่งกำลังนอนหลับอยู่ ตัดเอานิ้วมือไปจนกระทั่งชาวบ้านส่วนมากเนี่ยก็ต้องพากันอพยพเข้าสู่นิคม จากนิคมอพยพหนีเข้าสู่นคร มนุษย์ทั้งหลายพากันละทิ้งบ้านช่อง อุ้มลูกจูงหลานมาพำนักอยู่รอบๆกรุงสาวัตถี แล้วรวบรวมเป็นพวกไปที่พระลานหลวง ร้องทุกข์ต่อพระเจ้าปเสนทิโกศล พราหมณ์ปุโรหิตทราบข่าวโจรองคุลีมาล และความเดือดร้อนของมนุษย์ทั้งหลายแล้ว ก็อย่างทราบได้ทันทีว่า ต้องเกี่ยวกับบุตรของตน จึงกล่าวกับนางมันตานีพามณีว่า เกิดโจรชื่อองคุลีมาลขึ้นแล้ว เจ้านี่คงไม่ใช่ใครอื่น นอกจากอหิงสกะลูกเรา คราวนี้พระราชาคงต้องออกจับมันแน่ เราจะทำยังไงดี พามณีก็ตอบไปว่า มีอยู่อย่างหนึ่ง คือท่านไปพาอหิงสกะนั้นมาอยู่เสียกับเรา ไม่ให้ใครรู้และจับได้ ไม่ได้ดอกพรามณี ฉันไม่กล้าไปหามัน เพราะท่านไม่ให้ไว้ใจในคนสี่จำพวก คืออย่าไว้ใจโจรว่าเป็นเพื่อนเก่า อย่าไว้ใจเพื่อนว่าคบกันมาก่อน อย่าไว้ใจพระมหากษัตริย์ว่าปราณี อย่าไว้ใจนารีว่าอยู่ในอำนาจของเรา แต่ก็เป็นธรรมดาอยู่เอง ที่มารดาจะต้องมีใจอ่อนด้วยความรักบุตร และแข็งกล้าอย่างยิ่ง ในเมื่อรู้สึกว่าตนจะต้องช่วยเหลือบุตรนั้นให้พ้นภัย แม้ท่านปุโรหิตจะปฏิเสธไม่ยอมไปตามหาองคุลีมาล นางพรามณีมันตานีก็คงกล่าวว่า เมื่อท่านไม่ไป ข้าพเจ้าจะไปเอง แล้วก็เที่ยวละหกระเหินตามหาบุตรของตนไปในที่ต่างๆ ทั้งที่ตนเนี่ยอยู่ในวัยชราเช่นนั้น เวลานี้ องคุลีมาลยังอยู่ในป่าบ้าง จากป่าสู่หมู่บ้านและนิคมนอกๆไปบ้าง แต่ก็คงเที่ยววนเวียนอยู่ในแคว้นโกศลนั้น ร่างกายขององคุลีมาลตรากตรำดำค้ำ และมีเลือดติดเกลอะกลัง เผ้าผมและหนวดเครายาวรุงรังสมที่เป็นโจรป่า องคุลีมาลไม่ต้องการความสวยงามหรือความสุขอื่นๆ ต้องการแต่อย่างเดียวคือฆ่าคนให้ครบจำนวนพันตามที่อาจารย์สั่ง ความเป็นผู้เคยชินในการฆ่าฟัน ก็ทำให้ใจคอขององคุลีมาลนั้นแข็งก้าวเหี้ยมโหด ไม่สำนึกเรื่องผิดชอบ แม้ร่างกายจะมัวมอม สะพายพวงนิ้วมือมนุษย์อันแห้งบ้างสดบ้าง ส่งกลิ่นจนตนเองก็รู้สึกเหม็น องคุลีมาลก็คงไม่ใส่ใจต่อสิ่งเหล่านี้ เขาคำนึงเพียงว่า เมื่อไหร่นิ้วมือนั้นจะครบพัน พรุ่งนี้จะไปที่ไหน และในวันต่อไปจะไปที่ไหนอีกที่มีมนุษย์ให้ตนฆ่า ต่อมาเมื่อองคุลีมาลฆ่ามนุษย์ และร้อยนิ้วมือไว้ได้ครบ 999 ก็เสาะแสวงหาบุคคลที่ครบพัน ซึ่งตนจะพึงฆ่า เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้เดินทางกลับไปเมืองตักกศิลาหาอาจารย์ เพื่อทำพิธีประกอบศิลปศาสตร์ให้เสร็จสิ้นเสียที เพราะตนจากมารดาบิดามานานแล้ว ถ้าศิลปะสำเร็จ ก็จะได้กลับไปอยู่กับมารดาบิดาต่อไป